น้องตั้งตารอนั้นพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากหาดแบบนี้หัวใจหม่นมองนั่งเมืองบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังไฟขึ้นเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นหยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่มวนพิซาไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแจ๊น้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดเฟซเคลียร์ใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ลืมฝั่งแม่ โอ้ ขอบคุณค่ะ
ออกพรรษา
ออกภาษาน้ำตาเฮีย
โอ้ย
แม่นบอก
ลนกับลนนั่นเนาะ มา
ถามหาผู้ใดล่ะบัดนี้แม่
ไปล่ะ เอาพี่น้องเฝ้าเข้ามาทางในเดี๋ยวตอนนี้อุ้งอิงออกเอา
จังสิให้ฟังทางใดดอก
เอาให้ย่าบอกให้ย่าบอก เอา
เอาตัวไปพวก อุ้งอิงอะไร
เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกนะผมช่วยซื้อตั๋วเข้ามาเดินทางมาได้กันได้เลยนะครับผมตอนนี้อุ๋งอิงออกแล้ว
ไปแล้ว
ก็บอกไปตาหักแต่ว่า
เอาอาจารย์ลงหันไปล่ะ
ลงแล้วเพิ่นไปกินข้าวอยู่
โอ้ยเล่นเพลงนี้จังหวะนี้เอากีตาร์ก็ได้เอามือกลองก็ได้เต้าเต้าเต้าเล่นอะไรจังหวะนี่ละศิลปินลงมาเฝ้าๆเราสิไปงานทั้งหนา
ให้เพิ่นไปกินข้าวก่อน
เราสิไปงานหนา เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตเล่าน่ะล่ะ
เพื่อชีวิต
<laughs> เพื่อชีวิตเล่าน่ะ
เราสิไปขึ้นเวทีทั้งหนาไหมเต้าบัวลอยบัวลอยไอ้จังหวะนั่นละ
เอาบัวลอยเตี๋ยลูกพี่
บัว
โอ้
เอาบัวลอยจังหวะนั่นละเด้อ มาอาจารย์มาบัวลอยเฮา
อ๋อบัวลอย
ใช่วันนี้มาเป็นพิเศษเลย ศิลปินนะเดี๋ยวรีบไปงานข้างหน้า
อ๋อรีบไปใส่น้ำตาลบ่
ฮะ
ใส่น้ำตาลบ่
ไม่ยังใส่น้ำตาล
บัวลอย
โอ้ยใส่ไข่ใส่ดอกเสียง เอาขอเสียงแบบ heavy heavy หน่อยนะ
ไป เอาลอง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 สบายดีนะ สบายดีโอ้ ทำไมด่าเธอเรียกเกินไป บัวลอยจะอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมว่าลูกที่เขาเธอ บัวลอย บัวลอยก็เป็นชายหนุ่มตาเหลียง เดินเดินดาดา รูปร่างไม่โสภาจิตใจลำบากรูปร่างบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนโก เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโตโต สาทุกยามารักษาพวกเรา บัวลอยอยู่ในเป็นตาที่คนพิการอีกประเภทสองภาษาลำใจจากพี่น้องหัวใจครับก็ตาหาตนตน เป็นคนนำเบาเบาสู้ ช่วยเหลือเพื่อนทุกคน ร่วมเสียทุกสุขไปตรงใจ เอาอย่างนี้เอง เอาอย่างที่บ้า เอามันสั่ง
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ใบหยดตัวตน โลกนี้มีสักกี่คนแค่ตัวจุดตนเรื่องคนชื่อบัวลอย โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ใบหยดตัวตน โลกนี้มีสักกี่คนแค่ตัวจุดตนเรื่องคนชื่อบัวลอย
ไม่อย่างคือเดี๋ยวพ่อ
ขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณน้องใจนะครับ
ไม่ยัง
ขอบคุณนักดนตรีเขาด้วยนี่
ขอบคุณนักดนตรีสุดหล่อทุกท่านนะครับผม
ขอบคุณน้องเต๋า
ขอบคุณน้องเต๋าหัวครับผม
หัวหอกจริง พออันคาวี่มันตัวคืออย่างหรอ
คืออย่างเอา
คอยว่าคือกบ
อย่าว่าไอ้อย่าว่าไอ้
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
เห็นปะ เพื่อชีวิตป้าด
โอ้ยพอ
ป้าดไฟที่นี่ไม่ยัง
พอ พอ
ไปยัง
ตัวเบื้องหน้าประตูเลยพอ
ไปยัง
เดี๋ยวข่อยเข้าไปก็ได้พอเด้อ
ไปยัง
เจ้าอยู่หันสองคนเลย
มันมีอาการ มันยังเสียงมาแปบ เอาพี่น้องฟังเขามาแล้วตอนนี้ตำรวจเขามาแล้ว
เมื่อมาตำรวจเนี่ยไปย่านย่านเลยพ่อ
เอาขอบคุณทุกแรงที่แรงใจโดยพี่น้องบ้านน้องแปนเนี่ย
บ้านน้องแปน
น้องแปน
ครับบ้าน
พี่น้องทั้งบ้านเสียวพี่น้องทั้งบ้านอีเซ่ ส่วนทั้งแยกสมปอยพี่น้องใกล้ๆพี่น้องทั้งโพสีสุวรรณ
จ้า
เรือคมมาคมแพงเสียกรรมยาพี่น้องอีกท่านหนึ่งอยู่บ้านโดด
ผมว่าโดด
แมน
โอ้แสดงว่าผมไม่ได้เก็บขาเลย ไอ้ที่เก็บแม่นี่เหรอเนาะ
สิเรียนมุกเนี่ยถามกูก็บอกเยี่ยมกูเนี่ยแบบ บอกเงี้ยวเตะยังบาดได้เหรอฮะ
เอาเตะกันเตะว่าเตะนะ
เอาใส่เสียละใส่เสียมันสิเป็น
มันสิหนาว
มันสิเป็นโรคผิวหนัง
ฮะ พอหยุดกันเลยเนาะโอ้ย เอาพี่น้องเขาบ้านเด้อ พออยู่ข้างนอกกัน แต่ว่ามันสิว่าว่ามีหมองนั่งมันสิว่าอีกเนี่ย
มือนี้สถานที่กว้างของขอบคุณเจ้าของสถานที่นั่ครับขอบคุณทีมงานผู้จัดสุภูสุคนนะครับงานวันนี้ทราบข่าวว่าเป็นงานศิษย์เก่าโรงเรียนโพสีสุวรรณวิทยาคมครับ นะครับวันนี้มาตุ่มมาห่มผ้าป้ามาจากกรุงเทพ นี่ได้กี่ไอ้ยังเพื่อกันได้กี่เหตุงานอยู่กรุงเทพมันบ่อย นะอยู่โรงงานใช่ก่อน
งานก็สวย
เฮ็ดไอ้หนุ่มโรงงานเนี่ยพี่น้องว่าธรรมดาเลยครับ
เป็นหวดไอ้ เป็นหวดเหตุงานโรงงานอยู่ดี
เนี่ยเหตุงานโรงงาน
เเหตุงานเดียวเขา
เกี่ยวกับเสียไหนครับ
เสียไหม
ชุดชั้นใน
ไปมา
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างถามเบิ้งพี่น้องว่าเป็นอย่างแค่ได้ออกจากโรงงานครับ
อ๋อพระป่าศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านน้องแปน พอยศ ผู้เจ้าบอกกันยังกันสอง
ทำงาน โรงงานชุดชั้นในผู้หญิง เป็นอย่างแค่ได้ออกก็คือลักชุดชั้นในเขา
แม่
แต่ว่าบ่ได้ลักชุดใหม่เนี่ย
รักยัง
ชุดเขาที่ตากไว้เป็นน้ำห้อง
น้ำเหล้าน้ำอย่างไร
เขาเอิ้นว่าโจรสนอกนะ
ว่ามันโจรได้ลูก
ไม่ยัง
เขาหยิบมาใส่ซื้อๆเดี๋ยวเขาส่งขึ้น
บอ